วิธีดึงเพื่อนเข้ากลุ่ม Line แบบง่ายๆ เรามาดูขั้นตอนกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับให้เราเข้าไปที่กลุ่ม Line ที่เราจะดึงเพื่อนเข้าก่อนนะครับ กดไปที่แอป Line กดไปที่แชท และเข้าไปที่ห้องแชทกลุ่ม Line ได้เลย เมื่อเข้ามาที่ห้องแชทกลุ่ม Line ได้แล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ขีดสามขีดตรงนี้เลยครับ จากนั้นให้กดเชิญ ในการเชิญเพื่อนเข้ากลุ่ม Line หรือว่าดึงเพื่อนเข้ากลุ่ม Line นะครับ จะมีหลายวิธีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่ง คิว อาร์ Code การส่งลิงก์เชิญ การเชิญเพื่อนทางอีเมล และการเชิญเพื่อนเข้ากลุ่ม Line ทางข้อความ เอส เอ็ม เอส ตรงนี้ก็อยู่ที่เราสะดวกเนาะ แต่ในกรณีที่เรามี Line ของเพื่อนแล้วนะครับ และอยากจะดึงเข้ากลุ่มแบบง่ายๆนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ให้เรามาดูในส่วนด้านล่างของหน้าเลือกเพื่อนนะครับ ก็ไล่หาจนเจอเพื่อนที่เราต้องการดึงเข้ากลุ่มเนาะ นี่นะครับสามารถเลื่อนหาเพื่อนได้เลย หรือว่าจะกดค้นหาก็ได้นะครับ เมื่อเราเจอเพื่อนที่เราต้องการดึงเข้ากลุ่มแล้วนะครับ ก็ให้กดเลือกไปที่เพื่อนคนนั้นเลย เราสามารถเลือกเพื่อนได้มากกว่าหนึ่งคนนะครับในหน้านี้ เมื่อเรานะครับเลือกเพื่อนได้แล้วนะครับ ให้มากดปุ่มเชิญตรงนี้เลย จากนั้นนะครับไลน์ของเราจะขึ้นสถานะว่าคุณส่งคำเชิญให้สมาชิกหนึ่งคน และคนในไลน์กลุ่มก็จะเห็นสถานะว่าเราได้เพิ่มเพื่อนคนนี้เข้าไลน์กลุ่มนะครับ แบบนี้เลย ก็ถ้าเกิดเราดึงเพื่อนหรือว่าเชิญเพื่อนเข้ากลุ่มแล้วนะครับ เมื่อเพื่อนคนนั้นนะครับตอบรับเขาก็จะมาอยู่ในกลุ่มไลน์ที่เราเชิญไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่รู้วิธีการเชิญเพื่อนเข้ากลุ่ม Line ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปกดตามได้เลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ